เครื่องตัดหญ้าของน้องชายผม เออมันเอาซากไปอยู่ตรงหน้า สตาร์ทไม่ติด มันบอกเป็นลูกปืนก้านอันนี้เปลี่ยนก็ไม่ติด อ่าคาบู คาบูไม่ดี ดูมันเปลี่ยนใหม่เลย ก็ไม่ติด มันก็เลยตัดหาซื้อเครื่องใหม่ให้พ่อตามไปแล้วมันก็เลยเอาเครื่องนี้มาให้ผม เราดูที่ทำมันติดไหม คือหลักการของเครื่องยนต์น่ะมันอยู่ที่แรงอัด แรงอัดถ้ามันสกปรกมีเขม่าเยอะอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็ทำให้แรง อัดไม่ดี แต่ถามเขาถามอ้าวมันมีเขม่าติดอุดตันมันก็น่าจะแรงอัดดีขึ้นนะ ใช่ถ้ามันอุดตันในในทุกจุดเท่าๆกัน อ่าอย่างเงี้ยมันตรงนี้ไม่ตันตรงนี้ตันมันก็เลยเอียงอากาศเลยรั่วได้ ก็เลยไม่ติด นะเดี๋ยวดูผมจะแก้ไขเลยนะ ทำอะไรดีเนี่ยรถแข่งหรือไงดี เดี๋ยวไปดูต่อไปแล้วกันครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเออนี่คือตัวเสื้อมัน กลางของตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก นี่คือแม่เหล็ก อ่ามันถ้าถ้ามันจะขึ้นเนี่ยจังหวะสังเกตดีๆแม่เหล็กขึ้นสุดลูกสูบขึ้นสุดปุ๊บแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้ อ่ะแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่า คอย นี่ ไอตัวนี้ สัมผัสแม่เหล็กหมุนผ่านเพื่อจะเกิดปฏิกิริยา ฟังก์ชัน spark เหมือนกับไอ มันจะมีอะไรอะไรขดลวดปฐมภูมิทุติยภูมิอะประมาณนี้ ผ่านกระแสไฟแม่เหล็กกระแสไฟผ่านมาก็เข้าสู่เสื้อ ที่มีหัวเทียน มีลูกสูบ ลูกสูบก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ อันนี้เป็นเครื่องสูบเดียวไม่มีวาล์ว อ่า เครื่องเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวจะทำรถให้หลานเล่น เอาอื่นเรามาติดเครื่องก่อนเราจะติดได้ไหม ดูซิมีปัญญาไหมเครื่องชักโอเนี่ย คอยติดตามต่อไปครับ